นี่ขึ้นรถมาแล้ว
แต่ถ้ายังไงถ้าถึงตรงไหนก่อนก็สามารถบอกได้เพราะว่ารถรางผมไม่มีออดนะฮะ
รถสวย
<laughs> จะขึ้นจะลงนี่คือ ตามอัธยาศัยของนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับเพราะว่า ความเป็นวิถีไทยเรานี่นะครับ
เสียตังค์เขาเลี้ยวมาก
รถนี้มีแค่เราสามคน
อยากจะเก็บภาพถ่ายอยากจะถ่ายภาพบนรถรางก็ยินดีนะครับกิจกรรมเดียวที่ผมเองก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้ทำก็คือจะได้ไม่เหงานะฮะในเวลาการ
คนขับรถนะคะ
นั่งรถรางเราไป10 กว่านาทีประมาณนั้นนะครับ
แม่หนูไม่เอาลง TikTok นะเพราะว่ามันนานเกิน30 วิ
เด็กเดี๋ยวมีคน
พ่อหนูไม่ถ่ายนะ
สวย
แม่หนูไม่เอาลง TikTok แล้วนะหนูจะเอาลง YouTube ช่องตัวเอง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม
ตอนที่เราไปกินนะคะคือแบบ เรากินก๋วยเตี๋ยวอร่อย
สาม
เรากินอีกสองชาม
ไปไหน
แบบรถนี้มีแค่เราคนเดียว
ยิ้มดิ
แล้วก็มีพ่อกับแม่ก็3 คนพอดี
โอ้เลย อันนี้แหละ
พ่อชูนิ้วหน่อยหนูจะเอาลง YouTube เลย
เรียนเชิญเลยครับนะฮะ ไปไหนบอกได้นะครับ
ถึงแล้วค่ะ ไปลงยัง
ด้านหน้าใช่ไหมฮะโอเคครับเชิญเลยครับ
ไม่ลงเหรอ
โอ้รถเราจอดไปนู่นลูก
เอาเหรอ
ครับ
แทนที่เราจะถ่ายในร้านแบบ
นึกว่ารถลงละ
นะครับก็ นั่งกันไปเรื่อยๆนะครับไม่กี่นาทีเดี๋ยวถ้าถึงตรงไหนบอกผมได้นะครับลานจอดรถนะครับนั่นก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ
แดดแรงหน่อย
เราไปกันเรื่อยๆนะครับนะไปกัน เหมือนรถเมล์เรานี่แหละฮะ
เป็นแบบทำเหมือนบ้านเก่านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังตลาดนะครับ
นี่ไงหนูเอาลง
ตรงด้านหลังตลาด
YouTube นะ
จ้าจ้า
มันเกินไงเลยเอาลง TikTok ไม่ได้
ก็ตัดต่อ
เดี๋ยวหนูค่อยตัดต่อที่แอป CapCut ทุกคนค่ะ นี่ มันแบบเหมือนบ้านเก่ามาก
รถ
ต้องไปใกล้ๆ
จะถึงแล้ว
ไม่ยังปิดลงไปแล้วก็ถ่ายรอบรถรถสวย
อันนี้เป็นบริเวณลานจอดรถบัสจอดรถด้านหลังนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงนะฮะ
ยังครับ
ยังนะฮะโอเคครับ <laughs> ที่จริงผมก็ถามเองนะเพราะว่ายังไม่เห็นรถส่วนตัวจอดนะ <laughs> มีแต่รถบัสนะฮะได้ครับได้ครับนะ นี่ครับก็เป็นเส้นทางที่ผมพานักท่องเที่ยวนะฮะทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะ
จอดข้างหน้าให้ด้วยครับพี่
มาวนอยู่รอบๆด้านตลาดนะฮะก็วิ่งกันไปตามทุกจุดนะครับ เพราะว่า
ข้างหน้าเนี่ยครับพี่
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้ครับพี่
หน้ารถเลย
ขอให้เดินทางเลยครับนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ลง
เอาถ่ายวิดีโอวิ่งถ่ายวิดีโอรถเร็วมาหน่อย ไปโน่นโน่นรถรถรถ เห็นไหม
ดูทุกคนรถสวยมาก รถสวยมากนะคะ ต่อมาเราก็ถึงรถตัวเองนะคะตริง รถเรา
มาลูกค่ะ
พี่เจรถอยู่กับแม่ เอาไว้ไหนวะ
เราซื้อส้มโอกินได้นะ
หนึ่งวัน
เดี๋ยวอันต่อมาเราจะไปรีวิวส้มโอที่บ้านนะคะ
ดูสเต็ปการจอดนะ